ไอเรื่องกฎเนี่ยของสายวิชาครูผมนะคุณไม่ต้องไปคิดมากเลยคุณก้าวข้ามตรงนี้ไปเลย แต่มันมันก็ยังมีอยู่คือห้ามประมาทมีความศรัทธามีความเคารพในครูบาอาจารย์มีเขามีความเคารพในคุณวิชา เออ ไอตัวเนี้ยมันคือการคิดดีทำดี นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆเดินมาตบหัวกระบาลครูบาอาจารย์อันนี้ก็ไม่ได้ถ้าตบกูก็ต่อยอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้มันก็ต้องรู้จักจารีตวัฒนธรรมอะไรบางอย่างคงเอาไว้นะครับเออ แต่สิ่งที่ผมจะบอกไว้ในใบฝอยในอะไรต่างคืออย่าประมาท ทำอะไรอย่าประมาท ถ้าทำไปแล้วมันประมาทมันก็ส่งผลต่อตัวคุณเองนั่นแหละ การใช้วัตถุมงคลถ้ามันใช้ได้ผล มันยิ่งใช้ได้ผลยิ่งใช้ผลใจมันก็เกิด ปิติ เกิด ฟู มันก็ใช้ใช้ใช้มันก็ไปมันก็ลืมคิดว่าอันไหนถูกอันไหนผิดมันก็เกิดความประมาทได้ มันอาจจะไปส่งผลให้เมียมันมาตีกระบาลมันให้ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งอันนั้นมันคือความประมาทนะครับมันคือความประมาท ทำอะไรต้องรอบคอบ นะ นะครับ แต่ในว่าด้วยเทพเจ้าเทพเจ้าบางสำนักเขาก็มีกฎของเขาเขาก็มีกฎระเบียบของสำนักของเขาอันนั้นมันก็เป็นแบบของเขาถ้าเขาบอกเขาว่าเขาทำพระศิวะขึ้นมาองค์หนึ่งเขาบอกว่าคุณห้ามกินนี้นี้มันก็เป็นกฎของเขา เราไม่รู้ว่ามันกฎของเทพเจ้าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่มันคือกฎของเขาคุณไปศรัทธาเขาคุณก็ต้องไปยึดของเขา แต่ผมว่าด้วยในเรื่องของสำนัก ว่ากันด้วยตามเทพเจ้าคือ เทพเจ้าเขาไม่ห้ามหรอก ท่านก็ไม่ได้ห้ามอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าท่านก็ยึดอย่างเดียวว่ามึงทำดีหรือเปล่าเท่านั้นเอง คุณไปดูอสูรดิเขาบำเพ็ญตบะ เป็นสองสามร้อยสองสามพันปีอ่ะได้พรอ่ะ ได้พรมาไปฆ่ามนุษย์ไปฆ่า เทวดา ฆ่าแล้วฆ่าอีกฆ่าแล้วฆ่าอีก พระผู้เป็นเจ้าพระศิวะพระอะไรท่านก็ยังดูอ่ะเนอะดูไว้ก่อน ดูเออ มึงจะเลิกยัง มึงจะเลิกฆ่ายังวะมึงจะเลิกข่มเหงยังวะแล้วก็ดูไป พอมันไม่เลิก ท่านถึงค่อยจัดการนั่นแหละถ้าคุณเหี้ยมากๆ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 เข้านั่นแหละท่านก็ส่งคนมาจัดการเอง แต่ท่านก็จะให้โอกาสไปทุนไปดูหนังอินเดีย ฆ่าไปเถอะโอ้โหยึดครองสวรรค์นั่งสบาย เทวดาร้อนแล้วร้อนอีก ทำไมพระเป็นเจ้ายังไม่ช่วยสักทีท่านก็คง พระคงจะให้อสูรคิดก่อนว่า มึงจะเลิกข่มเหงยังวะ มึงจะกลับตัวเป็นคนดียังวะถ้ามึงไม่กลับตัวเป็นคนดีท่านก็จัดการเขาให้กระจัดการของท่านคือท่านก็ไม่ได้ปล่อยเอาไว้ฆ่า ทิ้งซะ ไม่ปล่อยให้เชื้อความ ความเลวร้ายนั้นคงอยู่ อันนี้คือการลงโทษแบบเทพเจ้าพระเป็นเจ้า แต่ก็ยังมีอสูรใหม่ขึ้นมาอีกบำเพ็ญตบะ บำเพ็ญตบะ ในเมื่อท่านก็รู้นะไม่ใช่ท่านไม่รู้ ว่า มันจะต้องเอาไปทำแบบนี้ แต่ท่านก็ให้ ให้เพราะว่าอ้าว ก็เขาบำเพ็ญตบะ ต่อพระองค์เป็นแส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 นปี นั่นคือความดีของเขาไงพระเป็นเจ้ามองความดี ถ้าพระเป็นเจ้าไม่ได้มองไว้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยอนาคตมึงจะไม่ดีไม่ใช่ ดังนั้นคุณทำดี คุณจะดีหรือคุณไม่ดีดีให้มันเยอะ เชี่ยบ้างเลวบ้างมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์แต่ให้มองว่า อันไหนมันดีมากกว่ากัน ถ้ามันไม่ดีแล้วฉุดกลับมาทำดี พระผู้เป็นเจ้าก็คงไม่ลงโทษคุณหรอกท่านก็ยังคงให้โอกาส แต่ถ้ามันเหี้ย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  ท่านก็ไม่ปล่อย ท่านคงไม่ปล่อยเอาไว้ มันอาจจะไม่เห็นในเวลานี้ในวินาทีนี้ แต่ผมเชื่อได้ว่า ชีวิตคุณก็จะมีแต่ตกต่ำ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  ตกต่ำจนไม่มีอะไร ชีวิตคุณอาจจะไม่ตายแต่คุณจะต้องไปบวช คุณไปบวช ถ้าคนอินเดียเนี่ยการที่หนีไปบวชเนี่ยมันคืออะไรที่แบบ จบแล้ว จบ คือคุณ ไม่มี power แล้วคุณต้องไปอย่างนี้ นี่คือเขาทำท่านทำให้ทุกอย่างคุณจบ แล้วคุณ จะเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้แน่ๆ คุณจะต้องอยู่ อย่างนั้น ถามว่าทรมานไหม มันไม่ทรมานแต่คุณการที่ทรมานคือคุณต้องอยู่ในรูปแบบนี้ จนคุณตาย คุณจะสร้างความดีอีกสักเท่าไหร่มันก็ไม่เกิด เพราะคุณได้เหี้ยมาแล้วท่านให้โอกาสแล้วแต่คุณก็ยังเหี้ยอยู่ คุณจะมาคิดกลับ ก็ไม่ได้ ก็มีก็คุณดูหนังอินเดียก็มีอสูรอะไรอ่ะพอพระเป็นเจ้าออกมาปราบโอ้ผมจะไม่ทำแล้วท่านไม่เคยละเว้นฆ่า ไม่เคยละเว้น ไม่เคยละเว้น ไม่เคยละเว้นแม้แต่ ผม ไม่เหลือ ไม่เหลือ เป็นสาวกของท่านนะ เป็นสาวกของท่าน อสูรเป็นสาวกของท่านเพราะว่าอะไร ก็บำเพ็ญจิต ถึงพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามองค์ก็คือหนึ่งเดียวกัน ทำสมาธิจิตเป็นตบะถึงพระพรหม พระพรหมก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระนารายณ์พระศิวะ แต่ท่านก็ยังฆ่าสาวกก็เพราะในเมื่อว่าสาวกของของท่านทำไม่ดี นั่นแหละครับมันอยู่ที่ตัวเรา การใช้วัตถุมงคลอยู่ที่ตัวเราแล้ว การใช้วัตถุมงคลของศาสตร์ ถ้าคุณทำดี ทำดี คุณก็จะเข้าถึงพลังงานของเทพเจ้าเข้าพลังงานของคุณวิชาเข้าพลังงานของวัตถุมงคลครูบาอาจารย์ได้ดี ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องเป็นถือศีลห่มขาว ไม่ใช่ แค่ทำประพฤติตัวให้มันดี ทำบุญได้ก็ทำ มีตังค์ก็ทำช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ บุญหนึ่งบาทที่ผมบอกไว้อะ ทำได้ก็ทำ ไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไร ก็ทำให้มันสม่ำเสมอ จิตสาธารณะก็ทำให้มันสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้มันเอามาอ้างใช้ในการใช้วัตถุมงคลอธิษฐานได้ ทุกเมื่อมันเป็นกำลัง มันเป็น พละกำลังให้คุณ เข้าถึงวัตถุมงคลเข้าถึงคุณครูบาอาจารย์ หลายๆคน ใช้วัตถุมงคลของครูผมของผมก็อยากจะเข้าถึงเทพเจ้า ผมมีความคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นสายที่ลึกลับ ก็อยากจะเข้าถึงความลึกลับเข้าถึงพลังงานเทพเจ้าเข้าถึงความ เขาเรียกว่าอะไรอะซูเปอร์ไซย่า ผมบอกเลยว่าการที่คุณจะเป็นซูเปอร์ไซย่า คุณต้องผ่านการฝึกฝน ดังนั้นถ้าคุณจะเป็นซูเปอร์ไซย่าในการใช้วัตถุมงคลคุณก็คาถาคุณก็ต้อง ท่อง ถ้าคุณยิ่งท่องมาก มันก็เกิดกับคุณมากมันไม่ได้เกิดกับผมเว้ย เออมันไม่ได้เกิดอะไรกับผมเลย ผมก็ยัง นั่งอยู่ที่เดิมนอนอยู่ที่เดิม ก็ยังดำรงชีวิตเหมือนเดิมแต่คุณ ทำมากมันเกิดผลกับคุณมากชีวิตคุณเปลี่ยน จากคนบางคนที่ไม่มีอะไรที่ติดขัดงานทุกอย่างไปสักแล้วก็ไป ไปสักก็ไป ก็ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ต้องกินเบียร์ กินเบียร์แล้วก็กลับบ้านมาก็ปัญหาก็ยังอยู่ ยังเอาตีนไก่หน้าผากอยู่ เพราะปัญหามันไม่ได้หมดไป แต่เขาเดินเข้ามา เข้ามาเคารพในครูบาอาจารย์ในเทพเจ้า ในสายที่ผมศึกษา แล้วตอนนี้ชีวิตเขา ถ้าปัญหาเขาไม่ไม่ ปัญหาเขาไม่มี มันมีแต่มันมีน้อยมาก จนไม่กวนหัวเขา ถามว่าเขา คุณทำแบบเขาทำได้ครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ คือเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนมุมมอง เขาเปลี่ยนความคิด เขาเปลี่ยนที่จะทำ เขาเปลี่ยนที่จะศรัทธา เขาเปลี่ยนที่จะหยุดในการประพฤติชั่วบางอย่าง แต่ถามว่าเขาเมื่อคนดีไหม ก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ดี ก็เป็นเหมือนเรากินขี้ปี้นอน แต่เขาเปลี่ยนมุมมอง เปิดใจ เปิดใจที่เขาจะมาศรัทธานะครับ มันเป็นวิชาของพระผู้เป็นเจ้านะครับ ถ้าคุณศรัทธา มีศรัทธาแบบใช้ปัญญา ศรัทธาแบบลงมือทำ คุณก็จะเข้าถึงนะ อันนี้ก็จะเข้าถึงนะครับ